Audio Jungle.
ครับสวัสดีครับช่อง Sport Fan 99 นะครับวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทรรศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ 15 ตุลาคม 2564 เราจะไปที่เดนมาร์กซุปเปอร์ลีกเป็นคู่ระหว่างวีบอกเจอซิเคบอลนะครับคู่นี้แข่งเที่ยงคืนที่สนามเอเจนซี่ครับวีบอกอารีนานะครับเลทเปิดออกมาเป็นวีบอกต่อปปนะครับผลงานช่วงหลังครับวีบอกมีเสมอโคเปนเฮเกน 1-1 นะฮะเสมอโอเดเซ่ 1-1 เสมอเวอร์เจอร์ 1-1 แล้วก็แพ้อันบอก 2-3 นะครับแล้วก็เสมอเฟอีเลเซีย 1-1 นะครับหน้าซิกบอกครับมีเสมอครับโฮมไซคิว 0-0 นะฮะชนะนอร์ทแลนด์ 4-1 ครับชนะเวเจล 4-2 แพ้ฮอร์เซน 2-3 แล้วก็แพ้อาคุส 0-2 นะครับ คาดว่านะครับเกมนี้วีบอร์ดครับผลงานช่วงหลังค่อนข้างฝืดไปนะไม่ชนะใครมาเลยนะ5เกมติดต่อกันแล้วนะครับต่างจากทีมเยือนซิกบอกเขาที่กำลังมีความมั่นใจนะชนะมา2ใน3เกมหลังครับถ้าเกมลุกดุดันนะฮะคลิกดูสถิติเก่าๆนะครับเจอกันมาคู่นี้ก็คิดว่าซิกบอกไม่ได้เป็นรองมากนะครับมีโอกาสออกมาเสมอด้วยนะ โอเคคู่นี้ไปดูราคากันดีกว่านะครับเปิดมา3ราคานะฮะวีบอกต่อปป 1.96 แล้วก็ลองนะ 1.96 นะครับถ้าวีบอกต่อครึ่งลูกเนี่ยลองได้ 1.75 นะเสมอวีบอก 1.67 นะฮะลองเจ้าบ้านก็ได้น้อยหน่อยนะทีมเยือนก็น้ำแดงไปนะครับคู่นี้ลองซิกบอกดีกว่าคิดว่ามีโอกาสเสมอเหมือนกันนะสถิติดูดีครับฟอร์มที่หลังก็ดูดีครับจัดซิกบอกได้เลยนะฮะลองไปเลยปปส่วนคู่ที่2เราจะไปที่ไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับเป็นคู่ระหว่างเดอร์ลี่ซิตี้เจอเซนต์แพทริกครับคู่นี้แข่ง 01:45 นะครับสนามเดอะไลออนนะฮะแม็กบายนะครับเลทราคาเปิดมาเป็นเซนต์แพทริกต่อปปนะครับผลงานช่วงหลังเจอกันมาเป็นเซนต์แพทริกชนะเดอร์ลี่ซิตี้ 1-0 นะฮะฟอร์มเจ้าบ้านช่วงหลังมีแพ้แชมล็อก 1-2 ครับแล้วก็เดอร์ลี่ซิตี้ชนะลองฟอร์ดทาวน์ 3-0 เสมอโบฮีเมียน 3-3 ครับเสมอฟินฮาม 2-2 แพ้ฟินฮาม 0-1 นะฮะด้านเซนต์แพทริกมีชนะด็อกเฮด้า 1-0 ครับแพ้แชมล็อกโรเวอร์ 0-1 ฮะชนะเวกฟอร์ดยูนะครับ 3-0 แพ้ซิลิโกครับ 0-2 แล้วก็ชนะลองฟอร์ดทาวน์ 3-2 นะครับ คาดว่าเกมวันนี้นะฮะเดอร์ลี่ซิตี้ยังขาดความแน่นอนครับตลอด 6 เกมหลังก็ชนะทีมเดียวนะชนะทีมโบยมาครับส่วนทางด้านเซนต์แพทริกผลงานช่วงหลังก็ใช้ได้ครับดูแลเกมนี้ครับก็ทั้งสองทีมครับผลงานช่วงหลังไม่ดีเหมือนกันนะฮะต่างคนก็ต่างต้องการชนะในวันนี้นะครับโอกาสออกเสมอสูงนะใครต่อให้ลองได้คู่นี้นะครับเราดูราคาสับคู่นี้กันเลยฮะเดอร์ลี่ซิตี้ครับฟุตบอลไอร์แลนด์นะฮะฟอร์มไม่ดีทั้งคู่นะ บอลแบบนี้ใครต่อให้ลองก็ได้ ราคาเปิดมาครับเป็นเดอร์ซิตี้ครับเป็นรองนะเซนต์แพทริกต่อปป 1.87 นะน้ำแดงนะฮะราคา rate เสมอเนี่ยเจ้าบ้านน้ำแดงนะอยู่83นะครับถ้าอยู่เซนต์แพทริก 1.75 คู่นี้ลองในบ้านนี่แหละลองในบ้านเดอร์ซิตี้ครับนะปปคิดว่ามีโอกาสออกเสมอสูงครับถ้าโอกาสชนะก็ใกล้เคียงครับลุ้นบอล2หน้าที่เดอร์ซิตี้ดีกว่าครับจัดใจเจ้าบ้านเลยฮะลองปปนะครับทีเด็ด2ตัวครับคู่แรกก็อยู่ซิกเชบอร์ครับฟอร์มดูดีกว่านะลองนะฮะส่วนคู่ที่2ก็ลองอีกครับเดอร์ซิตี้เล่นในบ้านครับคิดว่ามีโอกาสออกเสมอเช่นเดียวกันนะครับจัดเดอร์ซิตี้ได้เลยนะฮะ แนะนำไว้ดีครับสามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาได้ครับบริการดี24ชั่วโมงฝากถอนภาย1นาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับเชียร์ฟุตบอลให้สนุกติดเปงดูไว้หน่อยเรามีฟุตบอลหลายรายการที่น่าสนใจและก็มีหลากหลายราคามากๆครับท่านสามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ